สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะคะ โอเคนะ มาดูค่ะว่าชาวราศีกุมในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน อืม Ten of Wands สี่ไม้เท้าค่ะ King of Cups ราชาถือถ้วย Six of Wands หกไม้เท้า The Tower แล้วก็ Five of Pentacles ห้าเหรียญ ชาวราศีกุมที่ผ่านมาคุณเจอกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง ดูยากลำบาก ดูทุรนทุราย ดูดูดิ้นรนนะคะ ที่ผ่านมารู้สึกเหนื่อยหน่ายมากกับความสัมพันธ์ เป็นอะไรที่เหมือนกับตัวเองต้องพยายามประคับประคองอยู่ให้ให้มันได้ไปต่อ แต่รู้สึกว่ามันมีเหตุบางอย่างที่เกิดขึ้นจนทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยากมาก มันดูแบบ เนี่ยสะอื้นอีกแล้ว คือมันดูแบบมันดูเสียใจอ่ะ มันดูแบบ แม่งเฮ้ยมันเหนื่อย นะ ที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์กระทันหันขึ้นนะคะ บางทีมันอาจมีการปรับเปลี่ยนอะไรในความสัมพันธ์อย่างอย่างรวดเร็ว โดยที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดอะ จากจากตอนแรกคุณคิดว่าเออความสัมพันธ์มันจะไปได้ดี มันจะสำเร็จ คุณจะได้สำเร็จกับความรักกับคนคนนี้ รู้สึกได้ว่าเออก่อนหน้านี้ความรู้สึกที่มีให้กันมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันก็รู้สึกดีนี่หว่า แล้วมันก็แบบว่า คิดว่าน่าจะสำเร็จหรือว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วกับความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะกูน่าจะได้อะไรเงี้ย แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันแบบเฮ้ย The Tower ค่ะ มันเกิดการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างกระทันหัน คือเขาคนนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือทำอะไรบางอย่างคุณที่มีการสวิตช์อารมณ์สวิตช์ความรู้สึกกับคุณขนาดนั้นน่ะ แล้วมันก็ทำให้แบบ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เกิดความแบบ โหยหา เกิดความแบบเหงาหรือแบบว่า ก็อาจจะมีการแบบเหินห่างจากคุณหรือทอดทิ้งคุณหรือว่า แบบ ออกห่างจากคุณแบบ เขาเรียกอะไรแบบไม่ทันตั้งตัวซึ่งมันทำให้คุณเหงา หรือทำให้คุณแบบโดดเดี่ยวแบบกระทันหันนะคะกับคนคนเนี้ยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็แสดงความรักกันอย่างดี คนคนนี้ก็ดู take care คนดีหรือว่ามันเหมือนมีความรู้สึกที่ดีให้กันแล้วแบบตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะสำเร็จสักทีแล้วอะแต่มันก็ยังแบบ ดูยากอะค่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วในช่วงของ เออเขาเรียกอะไรนะที่ผ่านมาคนที่ชาวราศีกุมนึกถึงอะค่ะ เขาเป็นอย่างไรนะคะมาดูกัน The Magician Ace of Swords แปดดาบค่ะ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า Three of Cups สามถ้วยแล้วก็ Seven of Cups เจ็ดถ้วย อืม คนที่ชาวราศีกุมนึกถึงอ่ะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คนคนเนี้ย ไอ้สาวว่าเขาอ่ะด้วยความที่ คุณเจอกับคนที่ค่อนข้าง perfect ในตัวเองนะ เขาค่อนข้างมีพร้อมสมบูรณ์อะไรในในหลาย ๆ เรื่องนะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนนี้ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความมั่นใจหรือมีความ แน่วแน่ในตัวเองว่าตัวเองก็ก็เก่งก็มีความสามารถแล้วก็ อาจจะดูดีในทุกๆเรื่องอะหน้าตาเขาคงดีอะแล้วก็ เขาก็รู้ว่าตัวเขาเอง มีดีขนาดไหนอะนะคะ แล้วมันทำให้เกิด ความรู้สึกที่ว่า บางทีคนคนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันมากมาย มันมากกว่าหนึ่งคนหรือว่ามีตัวเลือกเข้ามาให้เขาได้เลือกสรรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมองความรักความสัมพันธ์ ในแบบที่ว่า เป็นเพื่อนกัน เป็นความรู้สึกที่ก็คุยคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีมิตรภาพให้ดี มีมีคนยังพูดแล้ว มีมิตรภาพที่ดีต่อกันแบบนี้ค่ะ อาจจะว่าเขาลังเลแล้วก็มีความคิดหรือเขายังหาทางออกหรือตัดสินใจอะไรไม่ได้ในการที่จะแบบว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับใครสักคนหนึ่ง เพราะว่า อืม ด้วยความที่คนเยอะอะค่ะ มันก็เลยงงอะค่ะ ไอ้สว่าเขางง เขาตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะ เริ่มต้นอะไรกับใครหรือรู้สึกดีอะไรกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่า มันก็เลยเหมือนกับว่าให้เขาเขาเลยเขาก็ให้ความเป็นมิตรภาพกับทุกๆคนไปก่อนอะอืม แล้วลังเลในการตัดสินใจหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร แบบจริงๆจังๆอะไรแบบเนี้ย รีบ <laughs> ขอโทษนะคะ ไอ้สาแบบ ขอดูหน่อยค่ะว่า ในช่วงเดือนเมษายนสองห้าหกสี่สถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะคะ Six of Pentacles หกเหรียญ The Chariot Seven of Cups เจ็ดถ้วย Seven of Swords เจ็ดดาบ แล้วก็ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ ชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนสองห้าหกสี่เนี่ย ไอ้สารู้สึกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า บางทีคุณอาจจะต้องมีการมาคิดทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกแล้วแหละ ว่าแบบ ที่ผ่านมาไอ้สารู้สึกว่าคุณก็มีการ ให้มีการแบบ เขาเรียกอะไร offer เหรอ ความรู้สึก หรือว่ามีการดูแล take care กับคนคนนั้นน่ะอย่าง อย่างดีอ่ะ จนแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่า คุณต้องมานั่งคิดแล้วว่า อ๋อ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาจากคนคนนี้มัน มัน มันจะได้ไหมอ่ะ หรือสิ่งที่คุณทุ่มเทไปมัน มันคุ้มกับสิ่งที่เขาแสดงออกมาหรือให้คุณกลับบ้างไหม ไอ้สารู้สึกว่าในช่วงเดือนเมษายนหกสี่ มันจะมีการแบบ คุณจะได้เจอกับคู่แข่งหรือว่าไอ้สาวว่า มันจะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันดูวุ่นวายอ่ะมันดูวุ่นเวอร์เกิดขึ้นนะนะแล้วมันก็แบบว่าคุณก็พยายามที่จะแบบว่า เหมือนคุณจะต้องสู้อ่ะเหมือนคุณจะต้องไฟนิดนึงแต่มันเป็นการสู้ในแบบที่ สู้แบบเงียบๆ <laughs> อารมณ์แบบสงครามประสาทนะไอ้สาวรู้สึกว่าด้วยด้วยตัวคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันมันก็รู้สึกดีต่อกันแต่ว่ามันอาจจะไม่สามารถที่จะแสดงออกออกถึงกันได้ขนาดนั้นแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็นอะไรที่มันมีมากกว่าหนึ่งคนอยู่ใน อืมอยู่ในวงจรชีวิตอะอยู่ในแบบ อยู่ในสนามรบเพราะฉะนั้น มันจะมีการสู้กันนะคะเขาเรียกอะไรอะคุณอาจจะต้องสู้กับกับหมู่มวลประชากรที่เข้ามาวุ่นวายหรืออยากที่จะมีความสัมพันธ์กับเขาแต่มันเป็นการสู้ในแบบที่นิ่งๆสู้ในแบบที่มีแผนการสู้ในแบบที่ใช้ความคิด แบบว่า ไม่ ไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่แสดงออกโดยตรงแต่ว่ากูสู้อยู่ในใจกูแบบมีการคิดแผนการอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาซึ่งไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยที่มันเกิดขึ้นนะมันจะทำให้คุณแบบมาคิดทบทวนว่า ไม่งั้นแล้วกูกูต้องทำขนาดนี้เลยเหรอกับคนคนเนี้ยกูทำแบบเนี้ยแล้วกูกูจะได้เขามาจริงๆเหรอหรือแบบ ทำไมกูต้องสู้ขนาดนั้นนะแล้วเขาจะรู้สึกเดียวกูขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยมันมีการมาคิดทบทวนพิจารณาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอีกทีหนึ่งเพราะคุณรู้สึกว่า อืมคุณเริ่มมองในเรื่องของการที่แบบว่า กูทำเกินไปไหมหรือแบบว่า กูให้เขาเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้ว คนที่ชาวราศีกุมนึกถึงอาหารในช่วง เดือนเมษายนสองห้าหกสี่สถานการณ์ความรักของเขาจะเป็นอย่างไรมาดูกัน Seven of Swords เจ็ดดาบ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Four of Pentacles สี่เหรียญนะคะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า <coughs> ขอโทษค่ะ แล้วก็ The Chariot คนที่ชาวราศีกุมนึกถึงนะในช่วงของเดือนเมษายนสองห้าหกสี่ ไอ้สาวว่าคนคนนี้เขาจะมีความแบบ เขาจะแสดงออก อะไรให้คุณได้เห็นหรือได้รับรู้ค่อนข้างยากนะเพราะคนเนี้ยเขาจะแบบคีปอารมณ์หรือคีปลุกในแบบที่นิ่งนะเขาจะไม่แสดงออกหรือแสดงความรู้สึกที่ชัดเจนอะไร กับ กับใครทั้งนั้นน่ะไอ้สาวว่าเขาจะนิ่งๆแล้วแบบว่า อืม นิ่งจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองอ่ะมันมีเรื่องบางอย่างที่ที่ยังคงคิดหรือยังคงฝังจิตฝังใจอยู่นะอาจจะเป็นในเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมาอืมไอ้สาวว่าเขาค่อนข้างจะนิ่งๆแต่แบบเป็นการนิ่งที่ แอบคิดแอบรู้สึกที่แบบว่าจะยังไงดีหรือว่า เขาเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกของเขาที่แท้จริงอะคือตัวเขาเองอะอยากที่จะมีการพัฒนาหรือว่าสร้างความสัมพันธ์อะไรกับใครนะแต่มันจะเป็นอะไรที่ เขาจะไม่เขาจะไม่โชว์อะค่ะเขาจะไม่แสดงออกมาแล้วก็เหมือนจะแอบแอบคิดแอบรู้สึกอะไรกับคนคนหนึ่งอยู่ แต่แสดงออกมาไม่ได้ เพราะว่าไอ้สาสุกว่ามันมีในเรื่องของการแข่งขันหรือในการที่แบบว่า มีการไฟกันในความความสัมพันธ์อยู่อะแต่เขาอะแสดงออกมาไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกที่ดีมีความรู้สึกที่ ที่อยากจะสานความสัมพันธ์อยากจะเริ่มต้นอะแต่ว่า ด้วยสถานการณ์มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะ แสดง สิ่งสิ่งนั้นได้แสดงออก ให้ใครได้เห็นได้ขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันมีการแบบฟาดฟันกันอยู่อะเหมือนเขาก็ต้องแบบวางตัว ใน ในแบบนิ่งๆในแบบที่ อ๋อ ไม่มากจนเกินไปอ่ะ แหม ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีกุม Four of Swords กับสี่ดาบ The Tower The Hierophant อืมตีปาก The High Priestess ค่ะ Misunderstanding นะคะ Obsession แล้วก็ Lonely มีอีกค่ะ มีอีกแล้วไงต่อ Romance ค่ะ เอ่อ Helpful People แล้วก็ Success อืม สำหรับชาวราศีกุมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำนะคะ อืม ไอสารู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันครอบงำจิตใจครอบงำความรู้สึกคุณอยู่นะ คืออะไรรู้ปะมันคือ เอ่อการ ความรักที่มันปุบปับความรักที่มันเปลี่ยนแปลงโดยเร็วความรักที่มันแบบ คุณรู้สึกว่าคุณคาดหวังหรือว่า ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเพราะคุณรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจนคุณแบบไม่มั่นใจ ในความรักความสัมพันธ์กับเขาคนนี้รู้สึกว่า มันแปรปรวนอ่ะมันปรับเปลี่ยนง่ายเหลือเกินมันดูแบบ หาความจริงจังความมั่นคงในจิตใจไม่ได้เลยซึ่งสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือบางทีความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ อืมมันอาจจะดูนิ่งๆไปอ่ะบางทีคุณคุณนิ่งกับเขานะเพราะแบบเพราะคุณไม่แน่ใจว่า <laughs> มันจะเปลี่ยนอะไรอีกไหมอ่ะมึงมึงจะแบบ มึงจะเป็นอะไรอีกไหมอ่ะคือแบบ เฮ้ยคือกูอยากจะดีกับมึงนะกูอยากจะรู้สึกกับมึงแต่แบบว่ามึงก็แบบปุ๊บปั๊บตลอดแล้วกูต้องทำไงกูต้องรู้สึกยังไงเงี้ยแต่ที่ไหนได้คือมันไอ้สาสุว่ามันจะมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเขาอะค่ะคือบางทีหัวเขาอาจจะมีความเข้าใจ เขา แย่งพูดอีกแล้ว คุณกับเขาอาจจะมีความเข้าใจผิดกันในในความรู้สึกอะบางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกในเรื่องของความโรแมนต์ความโรแมนติกให้กับคุณ จนทำให้คุณเข้าใจผิดได้ว่าเออเขาอาจเขาดูปุบปับเขาดูแบบไม่สนใจเขาดูแบบไม่อะไร มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความนิ่ง มีความแบบว่าเหมือนคิดก่อนอะ ว่าแล้วสรุปแล้วรู้สึกไงกับกูกันแน่วะเงี้ยคือความ เอ่อความไม่แสดงออกของเขามันทำให้คุณสับสนนะแต่ที่จริงคุณอาจจะเข้าใจผิดอะว่าว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรกับคุณ แต่ที่จริงเขามีความโรแมนต์มีความรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยบางทีมันอาจจะต้องแบบ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ แบบว่าให้คนอื่นแนะนำหรือว่า ช่วยเหลือคุณนะคะอืมคุณจะสู้ ถ้าคุณจะสู้ก็อาจจะสู้คนเดียวไม่ได้ หรือแบบว่าบางทีอาจจะให้คนอื่นช่วยคิดช่วยแนะนำแผนการหรืออะไรบางอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันได้ไปต่อหน่อยหนึ่งอ่ะอืม ที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่คนเดียวค่ะ เพราะว่าบางทีก่อนหน้านี้คนคนนี้อาจจะมีความแบบห่างเหินกับคุณอยู่ดีเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนโหมดจากความที่แบบว่าตอนแรกก็ดีกับกูคุยกับกูดีๆอยู่ดีก็เงียบไปอะไรเงี้ยคือ มันทำให้คุณเหงาอะ สะอื้นอีกอะคือมันทำให้คุณเสียใจ มันทำให้คุณแบบ อ๋อกูต้องอยู่คนเดียวเหรอโอเค มันจะทำให้คุณเหงาเหงาอยู่ช่วงหนึ่ง แต่เชื่อเลยค่ะว่า ขอให้คุณเชื่อลางสังหรณ์ขอให้คุณเชื่อสิ่งที่เขาเรียกอะไรอะ เซนส์ในตัวคุณนะคะว่าคนคนเนี้ย ยังไงเดี๋ยวก็จะได้มีความสัมพันธ์กันที่ success สมบูรณ์สำเร็จกันอย่างแน่นอน เพราะว่า อืม บางทีอ่ะการแสดงออกของเขามัน บางทีเขาก็คิดมาแล้วนะคะว่าว่าเขาควรจะทำอย่างไร หรือว่า เขาเขารู้ค่ะว่าถ้าเขาแสดงออกมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะเกิดผลเสียมากกว่า ผลดีก็ได้อะไรแบบเนี้ยอืม เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมนะคะ เดี๋ยวเขาดูนะคะว่าราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีกุมในช่วงเดือน เมษายนสองห้าหกสี่มาดูกัน แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ Saturn ราศีมังกรแล้วก็ Fire เมษสิงห์ธนู โอเคนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย